نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะที่พระองค์ได้โปรดให้เราเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้มีโอกาส นะครับได้รับรู้สิ่งต่างๆของศาสนา ได้มีสื่อในการที่จะได้นำความรู้ความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์มาสู่ชีวิตของเราเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในเนียมัตอันยิ่งใหญ่ตรงนี้มากๆเลยนะครับพี่น้อง วันนี้ จะขอคุยกับพี่น้องเรื่อง ความคิดหนึ่งที่มันกินใจ แล้วก็เป็นความคิดที่พี่น้องต้องเข้าใจในความคิดตรงนี้ เขาบอกว่าไม่มีใครพยายามที่จะเป็นชาวนรก ไม่มีใครหรอกที่พยายามจะเป็นชาวนรกแม้กระทั่งคนชั่วก็อยากจะเข้าสวรรค์ คนชั่วก็อยากจะเข้าสวรรค์อยากจะพ้นจากโทษทัณฑ์ต่างๆประเด็นก็คือ เป็นเพราะ ความลุ่มหลงเป็นเพราะความดื้อดึงเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการหรือบางทีก็อาจจะเป็นการฝ่าฝืน ที่มันมีสิ่งผลักดันมีการยั่วยุมีสิ่งเร้าอยู่รอบๆรอบๆร่างกาย ก็เลยถลำตัวไปฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ลึกๆแล้วเนี่ยนะลึกๆแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอก อยากพยายามอยากจะเป็นชาวนรกไม่มี ทุกคนพยายามนะลึกๆแล้วเนี่ยนะเอาความเป็นจริงเลยนะทุกคนต้องการอยากจะเป็นชาวสวรรค์ ทีนี้ผมก็จะอ่านอัลกุรอานสัก 2-3 อายะห์ ที่จะเล่าให้พี่น้องฟัง ตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องจะได้แง่คิดจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะได้เข้าใจในวิถีทางของอัลลอฮ์แล้วก็จะได้รับความเข้าใจในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนอื่นให้พี่น้องได้รับทราบก่อนนะครับว่าชีวิตของเราทุกชีวิตในโลกดุนยานี้นอกเหนือจากบรรดานบีแล้วเนี่ย มันเกลือกกลั้วไปด้วยความผิด อาจจะผิดมากผิดน้อยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง แต่ว่าถามว่าชีวิตเกลือกกลั้วอยู่กับความผิดมีบาปเข้ามาปะปนกับชีวิตของเราไหมมี ขอยืนยันว่ามี กุรอานก็ยืนยันเอาไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยบางครั้งก็ถลำตัวไปทำในสิ่งที่เป็นความผิด แต่คนเหล่านี้นะบางทีทำผิดไปแล้วนะอัลลอฮ์หัวใจแทบจะแตกสลาย ชีวิตแทบจะตายที่ถลำตัวทำความผิดจึงมุ่งหน้าสู่การทำความดีจึงมุ่งหน้าสู่การขออภัยโทษจากอัลลอฮ์อย่างที่สุด สภาพเช่นนี้นะพี่น้อง อุลามะบางท่านบอกว่าดีกว่าสภาพของคนที่ทำความดีแล้วเมินเฉยหัวใจไม่นอบน้อมซิกรุลลอฮ์น้อยลงไม่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ไม่ทำความดีอะไรเพิ่ม อันเนี้ยสภาพเนี่ยแย่กว่า เพราะเราบางคนทำความดีแล้วนี่นะโอ้โหผู้คนชื่นชม นะครับรู้สึกกระยิมใจรู้สึกสุขใจเหลือเกินที่มีคำชมเชยมาถึงไอ้นี่นะสภาพเนี่ยกำลังจะชั่วแล้ว แต่สำหรับคนที่บางครั้งเนี่ยนะพี่น้อง ผมเห็น ถึงสิ่งหนึ่งนะครับที่ อัลลอฮ์ทดสอบให้คนคนนี้เนี่ย สิ่งคนนี้คนคนนี้ก็ไม่ผ่านบททดสอบถลำตัวไปทำในสิ่งที่ผิด แล้วหลังจากที่ทำผิดไปแล้วเนี่ยโอ้โหคนคนนี้รู้สึกร้อนรุ่มจริงๆเลยอยู่ไม่ไหวทำยังไงล่ะต้องเตาบาตัวเตาบาตัวต่ออัลลอฮ์แล้ววันแล้ววันเล่าก็ยังไม่พอร้องไห้กับอัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เป็นหลายๆปีนะ สภาพตรงนี้ดีมากเหลือเกินที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์รักคนที่เตาบาตัวต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์รักคนที่กลับมาหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์รักคนที่สำนึกผิดกับพระองค์เนี่ยอัลลอฮ์รักมากเหลือเกิน มันก็ไม่แน่หรอกบางคนทำความดี ถึงเวลาไม่เตาบาตัวต่ออัลลอฮ์ไม่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เลยดูอาขอน้อยลงคนสภาพเช่นนี้อัลลอฮ์จะรักเขามากไปกว่าคนคนนี้เหรอบางทีก็ไม่ใช่ ดังนั้น สำหรับชีวิตในโลกดุนยาแล้วมันเกลือกกลั้วไปด้วยความผิดเกลือกกลั้วไปด้วยสิ่งที่เป็นบาป อัลลอฮ์พร้อมที่จะให้อภัยโทษจากเรา พร้อมที่จะรับการเตาบะห์รับการสำนึกผิดของเรานะครับแล้วก็มันเป็นคันลองแห่งชีวิตดุนยาเนี่ยที่ท่านนบีบอกว่ามีบ้างไหมคนที่เข้ามาอยู่ในดุนยาแล้วนี่นะเอาเท้าเปล่าลุยน้ำแล้วเท้าเปล่าจะไม่เปียกน้ำเลยเนี่ยมีบ้างไหม บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าไม่มีหรอกยารอซูลุลลอฮ์ใครจะเอาเท้าเปล่าลุยน้ำแล้วเท้าไม่เปียกน้ำเลยไม่มี ท่านนบีก็บอกว่าเหมือนกับชีวิตในดุนยาเนี่ยมาอยู่ในดุนยาแล้วมันก็มีเปียกไปด้วยความผิดเปียกไปด้วยบาปเปียกไปด้วยการฝ่าฝืนมันมีบ้างเกิดขึ้นกับชีวิตข้อสำคัญก็คือเมื่อผิดไปแล้ว เมื่อผิดไปแล้วทำยังไงวะคอยรุลคอตออินัตตวาบูนผิดไปแล้วเนี่ยให้สำนึกผิดกับอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะดีใจอย่างที่สุดที่บ่าวของอัลลอฮ์มาสำนึกผิดกับพระองค์ยอมรับในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ยอมรับว่าพระองค์เท่านั้นไม่มีใครอภัยโทษในความผิดได้พระองค์เท่านั้น นี่แหละ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ เมตตาต่อปวงบ่าวของพระองค์ กุรอานตั้งแต่อายะที่133ถึง136นะครับ 3-4 อายะด้วยกันในซูเราะห์อัลอิมรอนเนี่ยระบุอย่างนี้นะ วะซาริอูอิลามักฟิเราะติมมิรร็อบบิกุมวะญันนะตินอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรดุอุอิดดัตลิลมุตตะกีน พวกท่านทั้งหลายจงรีบรุดไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ รีบรุดสั่งใครล่ะครับ สั่งบรรดาผู้ศรัทธาเพราะอัลลอฮ์รู้ดีว่าผู้ศรัทธาทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่มีหรอกนอกจากบรรดานบีทั้งหลายแล้วนี่นะผู้ศรัทธาทุกคนมีบาปติดตัวจึงได้กำชับคำสั่งแบบนี้นะครับ ออกคำสั่งเลยว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงรีบรุดไปสู่การขออภัยโทษมากๆนะ รีบรุดไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะได้รับก็คือสวรรค์ที่มีความกว้างใหญ่ไพศาลระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลมาก อุอิดดัตลิลมุตตะกีน เป็นสิ่งที่ถูกเตรียมเอาไว้สำหรับคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ คนยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยมีผิดไหมมี แต่มีผิดแล้วตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์โดยการรีบรุดไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นี่คือคนยำเกรงต่ออัลลอฮ์ที่กุรอานใช้ให้เรารีบรุดไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แปลว่าผู้ศรัทธาผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์มีบาปติดตัวไหมมีอัลลอฮ์จึงกำชับแบบนี้ไงจงรีบรุด ไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดดรรอวัลกาซิมีนัลฆอยซวัลอาฟีนะอานินนาสวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนคนยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยลักษณะนี้กล่าวไว้แต่จะไม่เจาะรายละเอียด คืออะไรล่ะคนที่บริจาคในที่ลับ นะครับบริจาคทั้งในความทุกข์ยากแล้วก็ความสุขสบาย สุขสบายก็บริจาคทุกข์ยากก็บริจาคทุกข์แสนเข็ญก็บริจาคพอมีพอกินก็บริจาคมีทรัพย์สินขึ้นมาหน่อยก็บริจาคนี่คือคุณลักษณะของคนที่ยำเกรง วัลกาซิมีนัลฆอยคนที่ระงับความโกรธเวลาโกรธแล้วพยายามควบคุมอันนี้จะไม่เจาะนะเดี๋ยววันหลังคุยใหม่ วะลาอาฟีนาอานินนาสแล้วก็คนที่อภัยให้แก่ผู้คนมากๆนะครับคนเหล่านี้คือลักษณะของคนที่ มีตักวาต่ออัลลอฮ์ สำคัญตรงนี้ ในอายะที่135เนี่ย อายะถัดมานะ วัลลซีนะอิซาฟะอะลูฟาฮิชะตันเอาซอละมูอันฟุซะฮุมซะกะรุลลอฮ์ฟัสตัฆฟะรูลิซุนูบิฮิ ในหมู่ผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ทำยังไงรู้ไหมบรรดาผู้ซึ่งเมื่อเขาได้ทำ ฟาฮิชะห์ประพฤติฟาฮิชะห์ ฟาฮิชะห์ในที่นี้เนี่ย จะมีอุลามะอัตตัฟซีร หมายความว่าบรรดาอุลามะบรรดาผู้รู้ทางวิชาตัฟซีร บรรดาซอฮาบะห์ในยุคตาบีอีนตาบีอะตาบีอีนให้ความหมายว่า เมื่อคนเหล่านี้ได้ทำซินา ฟาฮิชะห์ในที่นี้ไม่ถึงซินา เมื่อคนเหล่านี้ได้ถลำตัวไปทำซินาเอาซอลามูอัมฟะซุฮุมแล้วก็ได้ละเมิดความผิดต่อตัวเองอาธรรมต่อตัวเองในการละเมิดทำความผิดในสิ่งต่างๆเป็นยังไงคนคนนี้ยังอยู่ในหมู่ผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตัดเอาไว้ ซักรุลลอฮ์พอทำความผิดไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เสร็จสิ้นจากความผิดไปแล้วทำซินาเสร็จเรียบร้อยแล้วอัลลอฮ์ นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถลำตัวไปทำบาปที่ใหญ่เนี่ยนะ ถึงขั้นทำซินาถึงขั้น ทำในสิ่งที่เป็นความชั่วช้านี่นะ อัลลอฮ์ยังถือว่าคนคนนี้เป็นผู้ยำเกรงเพราะอะไรเบื้องหลังทำความผิดแล้วเนี่ยซักรุลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์ ทูเสียอัลลอฮ์เมตตาเราขนาดไหนพี่น้อง นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอนึกถึงแล้วเนี่ย ทนไม่ได้ที่จะอยู่อย่างนั้นฟัสตักฟะรุลลอฮ์ ฟัสตักฟะรูลิซุนูบิฮิม ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์อภัยด้วย ข้าพระองค์อ่อนแอข้าพระองค์ถลำตัวไปทำความผิดแล้ว นี่ลักษณะของผู้ศรัทธา แปลว่าผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องบางครั้งบางคราวชัยฏอนเอาชนะเขาได้ แล้วก็หลอกล่อเขาให้ไปทำในสิ่งที่เป็นความผิด นี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ยืนยันว่าคนคนนี้เราผู้ยำเกรงเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ด้วยสำหรับคนบางคน อัลลอฮ์เมตตานะ ฟัสตักฟารูลิซุนูบิฮิมคนเหล่านี้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์วะมัยยักฟิรุซุนูบะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์ถาม แล้วจะมีใครเล่าที่เจ้าถลำตัวทำผิดไปแล้วที่จะเขาจะอภัยโทษให้แก่เจ้าเนี่ยมีใครอีกนอกจากอัลลอฮ์ มีใครอีกนอกจากอัลลอฮ์ ย้ำตรงนี้นะมีใครอีกนอกจากอัลลอฮ์ที่พระองค์จะอภัยโทษให้แก่เราไม่มีอีกแล้วพี่น้อง คนคนนี้ถึงขั้นร้องไห้ที่ทำความผิดไปพอนึกถึงอัลลอฮ์แล้วยาอัลลอฮ์ฉันทำผิดไปอีกแล้ว ไม่มีใครที่จะอภัยโทษให้แก่ฉันได้นอกจากอัลลอฮ์ มีใครอื่นอีกไหมนอกจากอัลลอฮ์วะมัยยักฟิรุซุนูบะอิลลัลลอฮ์ มีใครอื่นจากอัลลอฮ์อีกไหมที่พระองค์จะอภัยโทษให้แก่เรา ที่คนคนนั้นจะสามารถอภัยโทษให้แก่เราได้ไม่มีคนคนนี้นึกถึงอัลลอฮ์แล้วร้องไห้เสียใจขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นี่คือผู้ อยู่ในหมู่ผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถลำตัวไปได้พี่น้องอย่าท้อแท้ใจ ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าท้อแท้ไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์อย่าสิ้นหวังอย่าหมดหวังอย่าหมดอะไรตายอยาก ไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์อย่าสิ้นหวังไปจากพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับมาเถิดพี่น้อง ถลำตัวทำผิดไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ยังยึดถือว่าคนคนนั้นเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ถ้าหากว่าผิดแล้วนึกถึงอัลลอฮ์ทันทีแล้วก็ สำนึกผิดเดี๋ยวนั้นขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมัยยักฟิรุซุนูบะอิลลัลลอฮ์คนเหล่านี้เนี่ยต้องตอกย้ำไม่ในจิตสำนึกของตัวเองเลยนะจะมีใครอีกเล่าที่จะอภัยโทษให้แก่เขาได้นอกจากอัลลอฮ์ นอกจากอัลลอฮ์แล้วมีใครอีกเล่าที่จะอภัยโทษให้แก่เขาได้ พอนึกถึงตรงนี้แล้วพี่น้อง อายะห์เนี่ยพี่น้องอ่านเยอะๆอ่านเยอะๆเพราะบางทีเราอาจจะถลำตัวไปทำผิดตรงนั้นก็ได้ อาจจะถลำตัวไปทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ก็ได้ วิธีที่ผู้ยำเกรงถลำผิดไปแล้ว ทำชั่วเสร็จแล้วให้นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะนึกถึงอัลลอฮ์โดยอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะทนไม่ได้ ทนไม่ได้ที่จะ มีหัวใจเฉยเมยมีจิตสำนึกเฉยๆไม่นึกถึงอัลลอฮ์ไม่นึกที่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ไม่นึกที่จะสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮิ วัลลอฮิพี่น้องอายะนี้เป็นอายะที่เราจะต้องอ่านบ่อยๆเพราะชีวิตของเราเนี่ยอย่าตะอัรรดหมายถึงว่าจะถูกนำเสนอความชั่วจะถูกนำเสนอต่อตัวเราเนี่ยอย่างมากมายในชีวิตของรุนยาโดยเฉพาะยุคดิจิตอลเนี่ย ความชั่วถูกนำเสนอแก่ตัวของเราเนี่ยอย่างมากมายเหลือเกินพี่น้องมันอันตรายและมันก็สุ่มเสี่ยงอย่างมากนะครับ สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่เราจะถลำตัวไปทำในสิ่งที่เป็นความผิดกระนั้นก็ตาม อัลลอฮ์ยังเรียกร้องนะวะซาริอูอิลามักฟิรตินสู่เจ้าทั้งหลายจงรีบรุดมาสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นะโอ้ผู้ทำความผิดทั้งหลายโอ้บ่าวของฉันที่มีตักวาโอ้บ่าวของฉันที่มีการยำเกรงถลำผิดไปแล้วหันมานี่ อัลลอฮ์เรียกร้อง มาเถิดมาขออภัยโทษต่อข้า เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราอ่านอายะนี้แล้วนี่นะ ทำผิดอะไรไปเนี่ยใจของเราจะหันเข้ามาสู่การตอบรับอายะนี้ ตอบรับโดยการรีบรุดไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์ทำบาปถึงขั้น บาปใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยคือกุรอานบอกเอาไว้นะซอลามูอัมฟุซะฮุมเนี่ยถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่เขาถลำตัวทำผิดไป อย่าเฉยอยู่อย่างนั้น ให้ตอกย้ำอยู่กับจิตสำนึกของตัวเอง ให้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าวะมัยยักฟิรุซุนูบะอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์แล้วใครล่ะจะอภัยโทษให้อีก จะมีใครนอกจากอัลลอฮ์ที่จะอภัยโทษให้ นอกจากอัลลอฮ์แล้วมีใครอภัยโทษให้อีก ถามตัวเองอยู่อย่างนี้ พอถามตรงนี้แล้วใจของเราก็จะนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ และเราก็จะหันกลับมาสู่อัลลอฮ์สารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มาเถอะทุกครั้งที่ทำผิดให้ทำอย่างนี้ แม้ว่าจะทำผิดซ้ำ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 ก็ให้ทำอย่างนี้เถอะเพราะทำอย่างนี้มันดีกว่าการที่หัวใจเฉยเมยโดยที่ไม่นึกถึงอัลลอฮ์ไม่นึกขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ นะพี่น้องครับอ้าว ข้อสรุปที่เราได้รับก็คือ ผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อาจจะมีความแปดเปื้อนในบาป สามารถถลำตัวไปทำบาปได้แต่อัลลอฮ์ก็ยังเมตตายังยึดว่าคนเหล่านั้นคือปวงบ่าวผู้ยำเกรง โดยลักษณะ หันกลับมาหาอัลลอฮ์แล้วก็ขออภัยโทษต่อพระองค์นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.